ครับ
ครับถุยเฮียยาวกว่านี้ในสิ
เอาก็ก็พูดไปแล้วอ่ะเออมาต่อกับ part สาม part สี่ไง
มันพูดว่าอะไรวะ
งั้น
มันพูดว่าอะไรวะ
รวมครับรวม
หลวมครับถุยครับ
จำครับ ผมอ่ากลับมากับการดื่มกินข้าวเช้าของผมนะครับ
มุกมุกมุกนะมุกกูครับ
มุก หนึ่งนี้ก็เช้า
เรามาอยู่แก๊สเอ็ม part สี่แล้วนะครับไปเลยครับ
ไปสัตว์
ไปไปไป
เอ็ม
เฮ้ย
ไปไป
เจ็ดเก้าลุย
สั้นเร็ว
เอ็มเจ็ดเก้าลุยเฮียเอ็มเจ็ดเก้าต้องอยู่หลังเพื่อนครับ
มันเร็วเกินไปแล้วนะครับ
เสียเอ็มเจ็ดเก้าแต่
ทำตัวสั้นเกินไปแล้วนะครับ
เสียเอ็มเจ็ดเก้าต้องอยู่หลังเพื่อนนะ
ก่อนครับมึงขี้เกียจขนาดนั้นเลยครับ
อุ้ยกูเจอเลเซอร์ครับ ยอดครับ
อิสปาตัน
ติดเลเซอร์ติดทำเฮียอะไรครับปืนนี้
ไม่รู้ครับแต่
เพิ่มความแม่นยำนะครับ
มันมันช่วยเยอะครับ
มันจะทำให้กูยิงได้แหละมันจะทำให้กูยิงได้เร็วขึ้นหรือเปล่าล่ะครับโอ้ยสัตว์ยิงหาพ่อเหรอ
เอจีไอ
อืม
อัพไปเยอะๆครับ
มันทำให้กูแม่นขึ้นเหรอ
ขี้นะครับขอขี้นะครับเออ
มันขี้แล้วโอ้โหสัตว์
แบบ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 
แบบเฮียอะไรสัตว์คนเฮียไปขี้
ตามมาตัววะครับกูฆ่าไม่ได้ที
คนเฮียไปขี้ในอ่างไงสัตว์
ผมเห็นจ็อกกี้ครับเออไม่ใช่ผมเห็นชาร์เจอร์
Charger ผมเห็น Spitter ผมเห็น
ผมเห็น ผมเห็นทุกตัวที่มีอยู่ในเกมนี้
เห็นเต็มเลยครับ ยังไม่เห็นแท้งนะครับ
วิทเกมไม่เห็น
ถ้าเห็นแท้งผมวิ่งนะครับ
นั่นน่ะสิ
ไม่อยู่แล้วครับ
กูเห็นจ็อกกี้แล้วครับ โอ้ยสัตว์ตัวเฮียขึ้นมาขวางทางปืนกู
เลือดผมแม่งลดลด step เมื่อกี้เก้าเก้า มาแปดแปดนี่เจ็ดเจ็ดแล้ว
อู้ เฮ้ยกูอยากบอกว่า Charger
เจอชัดเจอดีไม่มี
เกือบเกือบ
ไม่มีใครโดนครับทุกคนรอด
ถ้าโดนชาร์จนี่ปิวหมดเลยนะครับ
ใช่ครับไปกัน
ได้เป็น
ไปทั้งแถบ
ก็ได้เป็น เฟนเตอร์เคลล็อกคอฟทอตตี้ครับ
มันจะสไตล์ครับเพราะว่าทุกพินจะล้มหมด
ก็ชาร์จครับ คุณช้าเราชาร์จครับ
อู้ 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 สัตว์ถอยถ้าไม่ทัน ไปแหละกูอ้อม
อ้าวเฮ้ยกูไอ้หลังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ทางนี้อ่ะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปหาเล็กด้วยไอ้เหี้ย
ไปลุงไปกันเถอะ
ยิงเซยิงเซยิงเซโอเคไปกันเถอะ
ไอ้กูอะ
ไปกันเถอะ กูถือเออ
ไปกันเถอะ
กูเปลี่ยนปืนแล้ว
โจเซฟ นายไม่ทิ้งใช่ผมใช่ไหม
ผมจะไม่ทิ้งลุงครับลุงเป็นแฟนของผมจำไม่ใช่
ใช่เหรอโอ้ยเยี่ยมมึงคิดกันอย่างเงี้ยเลย
ลุงยิงมันดิ ให้ตาย
โอ้ย
มันมีโกอะ
ดิ้นเถอะ
ยืนมองครับยืนมองยืนมองยืนมองจากที่สูง ยืนมองจากที่สูงครับ
ปวดแขนเลยครับยืนมองอยู่ที่สูงเนี่ย ป่ะโจเซฟ
อย่านะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอาการชอบยืนฉี่จากที่สูงขึ้นมาจะเงิบเอานะครับ
ทางทางไหนวะครับทางนี้
ก็กูยืนเยี่ยวจากข้างบนแล้วมึงจะหากว่านี้ครับ ไปเราพร้อมแล้วครับ
ทางไหนวะครับทางนู้นนี่เหรอ
กูมีแกลลอนไฟด้วยครับอีอีกรรม
คุณลุงตามผมมาเลยครับคุณลุง
เอกอยู่ครับแป๊บสัก
เจ็บโปรโตท็อกด้วยครับเจ็บโปรโตท็อก
นะครับ สุดยอดไหมครับ กูใช้ไฟเป็นประโยชน์
สุดยอด
เจ๋งครับ เจ๋งครับเจ๋งมากครับแล้วมึงจะไปกันยังไงอะครับ
<laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้รอไฟมันดับสิครับ
ยอดกับผีสิครับ
ไปถอกมากครับ
เห็นไหมครับดับแล้ว นี่ครับสุดยอดโอ้จ็อกกี้ครับจ็อกกี้จ็อกกี้ อ้อหัวไอสัตว์ไอตัวอยู่
สุดยอดกับผี นั่นแหละครับปล่อยไปครับจะได้เข้าใจความรู้สึกของกู
ไอ ไอตัวอยู่ใกล้เสือกไม่เกาะครับแม่งเกาะตัวอยู่ไกล
ก็คุณเคยบอกไว้ไงไหมครับว่าเล่นนิกแล้วเปอร์เซ็นต์โดนจ็อกกี้ขี่หัวมันเพิ่มขึ้นนะครับ
เขาเรียกเขาเรียกไฟใช้สูง
ใช่ครับใช่อย่างที่เราเบเกอร์ได้บอกเอาไว้ฮะ มันเป็นจริงๆครับ ขอกีตาร์ดีกว่าเปลี่ยน
นิกหน้าตามันกวนตีนมั้งครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนนี่ครับ
เป็น เป็นจริงๆนะตัวเธอ
ไม่เอาดีกว่ากระทะเนี่ยดีแหละชอบ กระทะเฮีย
ตอนเครื่องบินบินผ่านนี่แม่งคิดว่าหลายรอบแล้วนึกว่าแทงมา
เหมือนกูเลย
ก็คิด คิดแบบนั้นแหละครับ แต่ไม่ได้พูด
โอ้วันวันเอ่อ
คิดนะแต่ไม่แสดงออก
ผมพูดนะครับแต่ผมไม่ได้คิดแค่นั้นเองครับ
เอ่อ เอ่อมีมีมีคนทักสกายมา แล้ว
พักอะไรตอนนี้ครับ
นะแบบทักสกายมาแล้วนะแบบอือหือ
เฮ้ยยา
เอาออก ถ้าออกการออกอากาศในในสกายแบบนี้แล้วรู้สึกมัน
อ๋อ อ๋อเรียบร้อยครับ
โอ้
โหยเฮียแม่งเดี๋ยวกัน
ได้แล้ว เออพันเสร็จแล้ว
พวกมึงกำลังออกกัสซัมกันอยู่เลยสัตว์
ผมกำลังฮิวตัวเองครับจำ
ไม่ต้องห่วงนะอ้า พยาบาลน่ะ
ฉันจะใช้เอง
จะฮิวเองตัวเอง
ฉันจะใช้เอง โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
กระเด็นกันหมดเลยสัตว์
กูเผารถกูเผารถ
โจเซฟโอ้ย
กระเด็นกันหมดเลย
ผมผมเกิดอาการโฟเฟสขึ้นมากระทันหันครับ หลังจากที่โดนซ้ำไปสามนัดเต็มๆมึงมึงยิงลูกเดียวนี่เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ
ตามนั้นเต็ม
ล่วงครับล่วง
บึ้มเดียวหายเบอร์อีดีกรรม
เลือดกูหายเลยสัตว์
เอา
เดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อนอ้าใครลงไปกดโอ้ยอุ้ย
ไป
มา
สัตว์นี่เนี่ย
เวลาของ
เวลาของพระเอก
นั่นแหละครับ
วีรบุรุษ
พระเอก
เวลาของเวลาของวีรบุรุษครับเร็วๆครับ
เอาหวยแล้วไปกด แล้วมึงไปเหี้ย
นี่ไงยิงไหม
ไอ้สลิด
ผมไม่ได้ปาครับผมยังถืออยู่เลยครับ
กูนี่แหละครับ
มันมีสองอันนะกูเห็น
กูนี่แหละครับ
สองอันไอ้ไอ้นิกไอ้นิกไวนี่มันหยิบไปปาครับ ความผิดกูเหรอ
ใช่ครับมึงก็ผิด
ครับมึงผิดแต่มึงผิดเสมอ
ผิดเสมอถ้าเป็นมึงครับ
อ้าว แทงมาครับพ่อมา
แต่ว่าแทงครับ
ไม่รู้อะแต่เสียงมันมาแล้วอะ
เหรอมันปลา ปลามันดักไว้ก่อน นี่แหละยิงขาให้ขาดมันจะได้วิ่งมาไม่ได้
แทงอยู่ไหนวะครับ
นั่นนี่ครับแทงอยู่ไหนครับ
เฮ้ย อโมครับ
กูเห็นแล้วครับมาแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ย มึงกันให้กูด้วยดิกูเห็นแท้งอยู่เออ
ไหนกูไม่เห็นแทง
ไม่เอาแล้วฮะ
อ๋อกูเห็นแล้วครับ
กูเห็นแล้วครับเป็นตัวเลย
โอ้
แดงๆมาเนี่ย
เข้ามาฉันเป็นเทพ I am a god
ไอ้มากอต
I am a god
ก๊อตพ่อมึงเยี่ยมแม่งโอ้ยปิวไปแล้วก๊อตปิวก๊อตปิวก๊อตปิวโอ้ยสัตว์
ไม่รู้ ไปแล้ว
โอ้ยก๊อตกูกู ก็เป็นก๊อต
I am a god I am a god
กูเพิ่งเป็นก๊อตที่ปิวมาเนี่ย ตีตีตี
I am a god
กูตกตี
กูตาย
you you
หู
ครับกูตาย
are ugly monster ugly monster เฮ้ยขอโทษครับผมขอผิดไปแล้ว
ugly monster อย่าไป
ผมผิดไปแล้ว
อย่าไปว่ามันนี่โอ้แม่งมาแล้ว ข้างหลังโอ้
ผมผิดไปแล้วเออนี่ตายแล้วครับ
กลับตีแล้ว
แต่มันก็แค่ แต่มันก็แค่ไอ้ยักษ์ตัวสีเทาน่ารังเกียจ
เก็บไป เทาเหรอกูเห็นตัวแดงปัดเลยนะ
I am a god.
I am God
ใครโดนลากครับใครโดนลาก
เอา
ไปแล้วครับ
ไม่มี
ขยันจังเลยนะครับ
กูจะไปรู้มันเหรอครับ
ขยันสร้างปัญหา
จ็อกกี้ไอ้
โจเซฟ
จังเลยนะครับ
สลัด
ไปกันเถอะครับโจเซฟผมว่าตรงนี้มัน ไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับการ ยืนอยู่ครับ
มันมัน
ไม่ดีแบบ
ว่านะครับ
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยหรอกครับ
เราครับ
ถ้านอกจาก safe house แล้ว
นี่ครับ โลก นี้นี้ครับ
กูว่านะครับใน safe house ไม่ปลอดภัยเลยครับถ้ามันยังมีพวกมึงอยู่
ครับครับกูไม่ไว้ใจมึง
ใน safe house ก็ไม่ปลอดภัยครับ กูได้เสียงที่อะไรมาอู้อ้าวอู้อ้าวทางนี้ครับทางนี้ ไปไหนครับ
เสียงเสียงอีโค้ดนะครับ
โมโตทอกเอ้ยโมโตทอกครับโมโตทอก
เก็บเลยครับ
กูมี pipe bomb แล้วครับ อ้าวโจใครมาเก็บคนหนึ่งเลยอ้าวไม่เก็บเหรอ ไม่เก็บเหรอ
ไม่เก็บครับไม่เก็บผมยิง
ต้องครับแล้ววิ่งทิ้งกูเลยนะครับ
แล้วดูดิ
ไม่ใช่ผมดูลาดเราให้ดูลาดเรา
มันมัน มันโดบยาให้หมดเลยครับเรียบร้อย
ไม่เชื่อ
ยอดมาก
ไม่เชื่อพวกมึงหรอก
ไม่เชื่อแล้วครับ
เชื่อผมครับ
เชื่อพวกมึงกูไม่เชื่อพวกมึง
ผมพูดมาจากใจนะครับ จริงใจไม่จริงโจ้ครับ
ใช่ครับ จิงโจ้เป็นไง
เตโลแทงหกฟีดครับ
โอ้กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
โอ
hunter ครั้บกูได้ยินเสียง hunter ครับโอ้กูเห็นแล้วครับ
มาช่วยแล้วครับ
หัวครับ
อืม
เอามันเอาไป ครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมาก
มัน กูไม่อยากจะขัดขวางคนกำลังรักพอดรักกันนะฮะ
เฮ้ยโมโตทอครับ
อุ้ยสัตว์
ไม่เห็นแล้วครับแป๊บนึงเลือดกูเหลือน้อยโอ้ย
เก็บครับ เป็นไงครับความรู้สึกของคนเลือดเหลือน้อยมึงเข้าใจหรือยัง
ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจครับมึงตีให้ตายตีให้ตาย
เฮ้ยโมโตทออีกอันหนึ่งปิกลุงปิกครับ
ไหนครับ
เสด็จมาเก็บครับ
โอเคครับกูกำลังจะกูจะเสด็จไปครับเตรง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 
เก็บไปแล้ว
มันบอกว่า safe house ไปทางนี้เหรอครับ
อืมไหนว่า safe house
วิ่งแล้วครับ
เดินไปดิ
มึงเดินเลยเนี่ยกูไม่เห็นมึงเดินเลยสัตว์
ก็เพกไปครับ
หัวเอาให้ครับเทปลอน
เอาเฮ้ย
กระทะ <laughs> มึงเลยครับเลยเลยป้าย
รอ รอกูด้วยครับ
อ๋อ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 
เฮ้ย
อ๋อไอสัตว์ไม่ทันไอ้เหี้ยกูก็อยากได้มึงก็ไม่ให้ กู
First aid here
อุ้ยมันมันเยอะจังมันมันเยอะจัง
กูเจอบ้านแล้วไอ้อ้วน
โอ้ยเยี่ยยิงว่าพ่อ แต่
โอ้ยกลับบ้านกลับ
จากที่กูไม่จากที่กูไม่ต้องจากที่กูไม่ต้องกระเพก
กลับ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 ให้ไวเลยกลับให้กลับกลับ
กลายเป็นกระเพกไอ้สัตว์ เจ้าใช่มึงเจ้าใช่ไหมสัตว์เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหมสัตว์
เมีย เขากลับบ้านช้าครับเมียผมเมียผมเดินมาตามแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
อ้าวคุยแล้วกู
bye bye ครับ bye bye ครับ เฮ้ยวิ่งเข้า safe house เร็วโดยาโดยา
โดยยาวโอ้ย
อ้าวเฮ้ยมันไปกันหมดเลย
โดยาโดยา
โดยยาแล้วครับ
โอ้โห
คนรักเพื่อนเลยครับเพื่อนกูรักมึงว่ะ
ลาก่อนเราจะไม่ลืมนายเลย
ซอมบี้ซอมบี้มาไม่ว่าสักคำและไอ้เชี่ยแม่งยิงกูล่วงไอ้สัตว์กูสัตว์จะไม่ยิงแล้วนะ
มาแล้วครับ
ก็มึงยิงกูอ่ะ
จะทำตัวเป็น
ยิงพ้องชิบหาย
นี่กูจะทำตัวเป็นคนดีสักครั้งครับ
กูยิงกูอ่ะ โอ้ยลงดีกว่า
อ่ะกลับ
เนี่ยถ้ากูยิงเนี่ยกูกดอย่างนี้ชิบหาย
<laughs>
ไอ้เชี่ย
แล้วจะยิงให้ดูทำไม
แล้วมึงจะยิงกูทำไมกูไปช่วยมึงนะเฮ้ย
แม่งสุดยอดมาก Inside Now เนี่ยมันตะโกนด่าอย่างแล้วมึงไม่เข้ามาทีไอ้ไอ้คนรวย โอ้โห
คนรวย
เยี่ยค้างแม่งบนบันไดไป
คนรวย
มาแล้วครับด่านวัดใจครับ
ด่าว่าใจอะด่านหน้าเจอกัน
กูไม่เคยผ่านด่านนี้นะครับแม้แต่เล่นจริงๆจังๆก็ไม่เคยผ่าน
เดี๋ยวรอบนี้มาดูว่าใครจะถูกทิ้ง